นะ ในวันแรกที่กิจเป็นประชาชนเนี่ย กิจเองเนี่ย มีความตั้งใจ และเข้ามีความหวังเข้ามาในพรรคอย่างมีความหวัง แต่พอเราเข้ามาทำงานแล้วเนี่ย มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวัง กิจน่ะ
ไม่ใช่เรื่องนั้นใช่ไหม
อุดมการณ์
ไม่เรื่องเกี่ยวกับสะพานแล้วก็ไม่อยากไม่ได้เรื่องเข้าเฝ้าใช่ไหม
อุดมการณ์ไม่เปลี่ยนแปลง นะกิจอุดมการณ์ไม่เปลี่ยนแปลง แต่จุดแตกหักมันอยู่ตรงนั้น
ใช่ไหมแต่พี่พี่ก็คาใจถ้าถ้ากิจออกไปอย่างใสสะอาดพี่ดีใจพี่ไม่เป็นไรทุกคนมีจุดยืนของตัวเองแต่ถ้าเรื่องเข้าเฝ้าพี่ก็เสียใจนะว่าเราเป็นสส
ใช่ ฟังนะ อืม
แค่เราจะไปขอเข้าเฝ้าท่านใช่ไหม แล้วพูดว่าไม่มีช่องทางมันหมายความว่า พี่ฟังคนนะพี่ถามหลายจังหวัดถามกันนะคุยกันพี่ถึงมาเขาบอกว่า มันไม่ใช่หรอกมั้งเพราะอย่างที่เขามาแฉ พี่ไม่พูดว่าเราเป็นงูเห่าไม่พูดว่าเราเห็นแก่เงินพี่ไม่พูดทั้งสิ้นทุกคนทำอะไรรู้อยู่กับใจพี่มาเดินตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่พี่มาด้วยใจพี่มาสนับสนุนมา support ไม่มีใครหรอกแชร์ให้คนทั้งพรรคทุกคนดูมือถือพี่ได้แชร์ทุกคนพี่ยังลืมวันนั้นพี่แชร์มอเตอร์ไซค์ถามเรา
อย่างนี้ค่ะ
พี่ยังเอาส่งให้เขาเลย
ประเด็น ประเด็นนี้มันไม่ได้เป็นประเด็นเรื่องว่าเข้าเฝ้าไม่เข้าเฝ้า แต่เป็นประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ว่ากิจหารือไปว่าในหลวงเราอ่ะ มาสร้างอ่างเก็บน้ำที่เกาะสีชัง
ใช่พี่
แล้ว ตอนท้ายกิจก็บอกว่า ขอเข้าเฝ้าถูกไหม ประเด็นเป็นแบบนี้ แล้วกิจก็บอกว่าอ่ะการที่ในหลวงมาสร้างอ่างเก็บน้ำที่เกาะสีชังเนี่ย ขอให้กระทรวงมหาดไทยเนี่ยช่วยวางท่อไปเติมน้ำให้เกาะสีชังอ่ะโอเคนะ
ที่ตรงนั้นใช่พี่พี่พี่มองพี่เออโอดียังมีความคิดเห็นที่ว่าจะปรับปรุงตรงนั้นเพราะเพราะในหลวงมาสร้างแต่ตรงเข้าเฝ้าอ่ะมันไม่ได้สำคัญเพราะว่าไปไป
โอเคเก็ตนะ ใช่ ประเด็นมันไม่ใช่อยู่ตรงนั้น
ไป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 ทำให้ท่านเรื่องเล็กๆพี่ในคิดนะทำให้ท่านคุณคิดแบบเรื่องเล็กๆต้องถึงถวายฎีกาเหมือน
เดี๋ยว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  ประเด็น อืมอืม ประเด็น
ก็เหมือนถวายฎีกาเนี่ย
ค่ะค่ะ ฟังกิจนิดนึง ประเด็นไม่ใช่อยู่ตรงนั้น ไม่ใช่อยู่ในเรื่องการพูดปรึกษาหารือ แต่หลังจากการพูดปรึกษาหารือแล้ว มีสสท่านหนึ่ง ลุกขึ้นมาต่อว่ากฤษ
วันที่วันที่วันที่สสพูดใช่ไหม
ใช่ ถามว่ามันเหมาะสมแล้วเหรอพี่ที่พี่ปรึกษาหารือ
นะคะ ที่นึกภาพกิจนั่งหลัง ข้างหน้าเป็นเป็นเท่าพิภพข้างหน้าขวาข้างหน้าข้างหน้าขวา
อ่ะ
ข้างหน้าซ้ายมือเราเท่าพิภพ นะ
อาจจะเห็นหรือไม่เห็น ขึ้นมาต่อว่ากฤษว่า เหมาะสมแล้วเหรอ ที่ทำแบบนี้ พี่ พี่ก็ตอบไปว่า กิจบอกตอบไปว่า มันเหมาะสมแล้ว ในสถานะของพี่ ในพื้นที่ของพี่
นั่นนั่นนั่นใช่นั่น
มันเป็นเรื่องความเหมาะสม ถูกต้องไหม เห็นด้วยไหม มันไม่ใช่ว่ากิจจะได้เข้าเฝ้าหรือไม่ได้เข้าเฝ้า อันนั้นมันไม่ใช่ประเด็น ประเด็น ประเด็นคือ เด็กขึ้นมาต่อว่ากฤษ ในฐานะที่กฤษเป็นสสกฤษก็มีเอกสิทธิ์ที่จะพูดอะไรก็ได้ และน้องไม่ได้อยู่ในสถานที่ที่เดียวกับกฤษไม่ได้อยู่ในพื้นที่เดียวกับกฤษ เพราะฉะนั้นจะไม่เข้าใจ ประชาชนของกฤษเลย ว่าพื้นฐานประชาชนของกฤษเป็นยังไง
ได้ค่ะ
ต้อง
ได้เวลาแล้วค่ะ
ก็ประมาณนี้ขอบคุณมากค่ะ
ก็
คือ
ก็ถามว่าเสียใจไหม